Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to
สวัสดีค่ะ มูเตทาลอตมาแล้วนะคะ มูเตทาลอต by หมวยค่ะ วันนี้หมวยจะมาดูให้กับคุณกรกฎนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักประจำเดือนตุลาคมนี้ของคุณกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลย หัวข้อแรกก็คือการงานนะคะ การงานคุณกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะ ห้าถ้วยค่ะ The Star 9ถ้วยนะคะ 9ไม้เท้า และใบสุดท้ายก็ Temperance ค่ะ แอบดูใต้สำรับเป็น King ถือเหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะ โอเค 5ถ้วยนี้ก็คือว่ามันได้มีการสูญเสียหน้างานไปบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณรัก แต่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าตำแหน่งหน้าที่งานของคุณนะเป็น The Star เป็นดาวจรัสเป็นที่โดดเด่นในหมู่แผนกอื่นๆ หรือว่าเป็นที่โดดเด่นในองค์กรของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เป็นทั้ง 9 ถ้วย 9 ถ้วยเนี่ยก็รออีก1ถ้วยมาเติมเต็มก็อาจหมายถึงอีกนัยนึงว่าหัวหน้ายังมีให้ความเมตตาความรัก support อยู่นะคะ หัวหน้างานนะคะ คอยช่วยเหลือคอย protect คุณในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่นะคะ และณตอนนี้ ความคิดข้างในจิตใจคุณและความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะคะ ในเรื่องของงานนะ มันช่างแบบอึดอัดมากเลย เป็นถึง9ไม้เท้าอ่ะ เหมือนแบบว่างานของตัวเองอ่ะถูกเหมือนแบบห้อมล้อมไปด้วยกรงขังอึดอัด กฎเกณฑ์ต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ฟรีดอม มันไม่ได้เหมือนแบบ อิสระทางความคิดได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคอยเหมือนแบบ ให้ผู้บังคับบัญชาคอยแบบ ดูให้อีกทีคอย ไอ้นี่ให้อีกทีอะไรประมาณนี้คอยตรวจสอบให้อีกทีรู้สึกว่าอึดอัดไปหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันฟิตและ stress ไปหมดเลยในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคุณกำลังเนี่ย Temperance หมายถึงการ balance อารมณ์อยู่ balance อารมณ์ทุกรอบข้างเลยแม้กระทั่งรอบข้างรอบตัวสภาวะหรือไม่ก็ในเรื่องของความรู้สึกของคุณเองด้วยแล้วก็เรื่องของคนรอบข้างด้วยแล้วก็เรื่องงานอีกอะไรประมาณนี้ค่ะคุณกำลัง balance อารมณ์ตัวเองอยู่ควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่นะประมาณนี้นะคะ น้องเดลล่าสวัสดีค่ะทุกคน รู้จักหน้าที่ <laughs> เรามาต่อหัวข้อนั่งลงค่ะลูกเรามาต่อกันที่หัวข้อต่อมาเลยนะคะหัวข้อของการเงินการเงินประจำเดือนตุลาคมนี้ของคุณกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหนูนั่งลงลูกอ๋อนั่งลงค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นั่งลงเร็วคนเก่ง ขออนุญาตนะคะ แม่ไม่มีที่ให้วางไพ่ลูก การเงิน เป็น The Emperor เลยนะ แล้วก็ ราชินีถือถ้วยค่ะ สามดาบ หนึ่งเหรียญ และใบสุดท้ายนะคะ สามเหรียญ แอบดูใต้สำรับก็คือ The Magician การเงินน่ะคุณเป็น The Emperor ก็คือว่าคุณมีเงินเยอะอยู่แล้วนั่งบัลลังก์คอยคุมบังเหียนในเรื่องของการใช้เงินอยู่แล้วการ control เงินการหาเงินมาทุกสิ่งอย่างนะแล้วก็ หามาได้อะก็มีความเมตตามีสายเปย์อยู่ มีการให้อยู่แต่การให้นั้นน่ะมันทำให้รู้สึกเหมือนแบบว่า คนที่ได้รับอ่ะไม่พอยังอยากจะเอาแล้วเอาอีกเอาไม่พอแล้วยังเหมือนแบบมาหลอกคุณ แล้วก็มันแบบหักหลังคุณ นะคะสามดาบเนี่ยก็หมายถึงว่า อาจจะมีคนบางประเภทที่ตีเนียนมาขอยืมเงินคุณแล้วไม่คืนแล้วก็เชิดเงินคุณไปแล้วก็เหมือนแบบเป็นการหักหลังไปในตัวแต่ตามสไตล์คุณแล้วคุณให้อ่ะให้แล้วก็ ทวงอ่ะไม่ทวงด้วยอ่ะก็คือเหมือนแบบ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเงินแค่นี้เดี๋ยวหาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคันถ้าให้คุณไปทวงก็ คุณก็ไม่ได้หน้าใหญ่ที่เหมือนแบบใจคอโหดเหี้ยมจะไปทวงขนาดนั้นนะเพราะว่าเป็นควีนถือถ้วยอะ ให้จนตัวเองเหมือนแบบว่าโดนหักหลังแล้วยืมเงินไปเชิดไม่คืนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ อายที่จะทวงอะเนาะประมาณนั้นเจ้าหนี้อายลูกหนี้อะค่ะประมาณนั้นนะคุณเป็นคนประมาณนั้นเลยแล้วก็ แต่คุณก็หาเงินได้แบบยอดเยี่ยมมากถึงยังไงแล้ว สิ่งที่เสียไปอะ คุณก็หามาได้มากมากกว่าที่เสียไปอีกประมาณนั้นเพราะคุณเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันยังมีการวนเวียนอยู่คนที่บริวารหรือคนที่รู้จักคุณอะไรประมาณนี้มันยังวนเวียนในการที่แบบจะเตาะเงินคุณอยู่อะไรเรื่อยๆมันยังไม่จบไม่สิ้นนะ น่าสงสารจังแต่ว่าความสงสารนั้นการให้นั้นคุณก็ต้องมีสติด้วยนะคะให้เขาไปแล้วตัวเองไม่มีมันก็คือบาป เป็นการบาปอย่างหนึ่งเนาะมาดูหัวข้อต่อมานะคะหัวข้อของความรักความรักประจำเดือนตุลาคมนี้ของคุณกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บางคน มาทักหมวยว่า ขาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยปกติเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วแล้วหมวยมีขาตั้งกล้องที่เป็นไลฟ์สดนะมันก็มีไฟเนาะอันนี้หรี่ไฟให้ดาวสุดแล้วนะให้ต่ำสุดแล้วนะคะ ก็ขอโทษด้วยที่มัน เป็นหลอดไฟนีออนขนาดนั้นมันขาวขนาดนั้น ไม่ได้ตั้งใจนะ ความรักนะคะประจำเดือนตุลานี้ของคุณกรกฎนะคะ เป็น ราชินีถือเหรียญ หนึ่งดาบค่ะ The Hermit King of Cups ราชาถือถ้วยและใบสุดท้ายค่ะ Justice คุณเป็นคนที่ เปย์พอสมควร ขอโทษนะแอบดูใต้สำรับอีกแล้วเป็น The Empress คุณเป็นสายเปย์ก็คือว่าแฟนอยากได้อะไรกินอะไรอยากช็อปอะไรคุณก็ซื้อให้ทำให้พาไปกินเท่าที่คุณจะมีเวลาพาเธอไปประมาณนั้นแล้วก็ไม่ว่า ความรักของคุณจะมีปัญหาอะไรคุณรู้หมดว่า ฝั่งตรงข้ามเขาหรือเธอของคุณน่ะคุณแฟนของคุณน่ะคิดอะไรฟีลดาวอะไรอะไรเงี้ยคุณตัดปัญหาจบหมดเลยคุณพูดดักหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ณความรักของคุณตอนนี้คุณยังเหมือนแบบ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวประมาณนั้นนะคะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่าแล้วคุณก็เก็บตัวเงียบๆแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ใช้พื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะหันหลังให้กับความรักอยู่นะตอนนี้นะคุณกรกฎและคุณน่ะไม่ได้ เหมือนแบบพักก่อนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ ให้เหมือนแบบ เต็มที่เลยไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงฉันให้เต็มที่เลยถ้าคุณร้องขอไงไปกินข้าวไปเที่ยวมาหานะอะไรประมาณนี้คุณก็ ตามใจนะคะและเรื่องความรักนะคะจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะตัดสินใจอย่างถูกต้องและยุติธรรมด้วยนะในเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรแต่ละคนของ คุณกรกฎที่มาดูคลิปหมออยู่น่าจะรู้ดีว่าในเรื่องของความรักคุณกำลังชั่งใจชั่งตวงและกำลังตัดสินใจกับปัญหาตรงนั้นอยู่ด้วยความสมเหตุสมผลและยุติธรรมนะคะนี่ค่ะ Justice มีตาชั่ง มาดูกันดีกว่าว่า ไพ่ Oracle Romance Angel จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะ ใบแรกนะคะ นี่ คู่ที่คุณรู้จักอยู่คบอยู่คุยอยู่เป็นคู่บุพเพสันนิวาสนะคะ คู่ที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติเป็นคู่ twin flame ไม่ว่าจะจบกันยังไง เดี๋ยวก็วนกลับมาเจอกันอยู่ดีอะค่ะ ถ้ามันมีเรื่องที่ต้องห่างกันนั่นแหละมันคือวิบากกรรมที่จะต้องเจอกันทั้ง ต่อนะคะ ใบที่2ถ้ามันมีการวนกลับมาหรือณขณะปัจจุบันนี้จะมีการ flirt กัน flirt ก็หมายถึงว่ามันเหมือนแบบว่า happy อะ happy ความรักที่ happy แล้วก็เหมือนแบบจีบกันใหม่ๆมาพะเนาพะนอคอเคลียร์แล้วก็มีการ เล่นหากิจกรรมเล่นอะไรด้วยกันแล้วก็มีแบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กิจกรรมหมวดไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่อง 18 บวกนะหมายถึงว่าอาจจะเล่นเกมด้วยกันอาจจะหา activity ด้วยกันไปเที่ยววางแผนฮันนีมูนก็เป็นไปได้เนาะไปพักผ่อนเนาะ ต่อมานะคะ forgive and learning ค่ะ หมวยบอกแล้วว่า เอะใจอยู่แล้วว่ามันมีเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องเหมือนแบบเบาะแว้งกัน บางคู่ไม่ได้แว้งกันเยอะแยะค่ะ อาจจะเหมือนแบบห่างกันสักพักอะไรอย่างเงี้ย อยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ คุณกรกฎจะเป็น feeling แบบนั้น ค่ะ ก็ เขาหรือเธอของคุณกรกฎเนี่ยมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ คุณทั้งคู่ไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหนก็ยังคิดถึงกันอยู่เนาะ ก็มันเป็นไพ่อย่างเงี้ย นะอเจ้าบุพเพสันนิวาสนะคะ Deception สิ่งที่เบาะแว้งกันห่างกัน เขาหรือเธอของคุณกรกฎนะใช่ว่าเขาจะไม่รู้นะ ว่า คุณแอบมีเนาะ อาจจะเป็นในไวเวอร์ซ่าในทางกลับกันก็ได้นะคะว่าคุณกรกฎอาจจะเหมือนแบบมีการจับผิดได้ อันนี้ไพ่ของการจับผิดได้ไพ่ Deception เขาคุณกรกฎเขาอาจจะจับผิด ได้นะว่า คุณหล่อน พ่อคุณนอกใจประมาณนี้ มา ไพ่ Oracle ชุดต่อไปนะคะคำตอบของนางฟ้าจะให้คำตอบอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ คุณกรกฎในเดือนตุลาคมนี้ วันนี้เหนื่อยๆ เพราะว่าทำงานกลับมาทำนู่นทำนี่ แล้วก็ต้องรีบอัดคลิปทุกๆวันอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเหนื่อยๆ บางคลิปก็มีล้านลาบ้างก็แล้วแต่นะคะ แม่หมอแก่แล้ว There's something better นะคะ หมวยบอกแล้วว่ามันมีเรื่องราวอะไรมากมายที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้ในความห่างกันการที่อยู่เงียบๆคนเดียว มันจะได้ใช้ความคิดแล้วว่า เขาหรือเธอคนนั้นดีพอหรือเปล่าที่เราจะต้องกลับไป แล้วก็ ฉันทำผิดพลาดอะไรไปไหมที่อาจเหมือนแบบโมยกตัวอย่างนะที่อาจเหมือนแบบว่าอาจจะไม่มีเวลาให้เขาดูแลเขา แล้วก็ไปนู่นมานี่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เราต้องเหมือนแบบ มีเรื่องเบาะแว้งแล้วต้องห่างกันไปเนาะ ใบอีกใบนะคะ It's up to you ค่ะ แล้วก็ ask for help for other นะคะ No need to worry ค่ะ ใบสุดท้าย a year from now ภายในปีนี้แหละ นี่ก็จะเข้าตุลาแล้วเนาะ อีกไม่กี่เดือนเอง 3 เดือนได้หมวยบอก 3 เดือนได้ประมาณภายในปีนี้แหละ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างมากมายที่ทำให้คุณนะคะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันในความห่างนั้น เดี๋ยวก็ต้องมาแชร์ลิงก์กันว่าในความห่างนั้นฉันไปเจออะไรบ้าง ฉันค้นพบแล้วว่า ฉันผิดพลาดอะไรกับเธอบ้าง ฉันจะต้องมานั่งชดใช้ แล้วก็มาเหมือนแบบว่าแชร์ลิงก์กัน แล้วก็มาปรับจูนกันอะไรเงี้ย ให้มันเหมือนแบบว่าทดแทนในสิ่งที่มันขาดหายไป ในเรื่องที่เราจะต้องบอกแหวนเราจะต้องห่างกันอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณกรกฎนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ no need to worry ภายในเดือนภายในปีนี้ทุกอย่างมันก็จะเหมือนแบบ success ละ ในความรักของคุณนะมันจะมีความตอบรับเพราะว่า ในความเบาะแว้งนั้นความห่างไกลนั้นที่ห่างเหินกันไปนั้นมันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันรุนแรงเลยค่ะเพราะว่ามันเต็มไปด้วยความน้อยใจความที่ฉันอยากได้ต้องการโน่นต้องการนี่แต่คุณให้ไม่ได้บางทีคุณไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ให้ไม่ได้มันเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง there is something better มันมีเรื่องราวอะไรมากมายกว่านั้นที่คุณจะต้องพูดให้เจ้าหล่อนหรือให้พ่อคุณฟังด้วยนะคุณกรกฎ ชาวราศีแอเรสค่ะราศีเมษ พฤษภค่ะโทรัส แล้วก็ ชาวราศี อะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณกรกฎนะคะ ชาวราศีเมษชาวราศีพฤษภและชาวราศีมิถุนนะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงมาคอมเมนต์หมวยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่แอดไลน์ ID หมวยมา อยากดูไพ่กับแม่หมอ แล้วก็สอบถามในเรื่องของ rate ราคา แล้วก็หมวยตอบไป ไม่ต้องกลัวนะคะคำตอบอะไรที่แบบว่าอยากจะถามเจาะลึกมาเลยค่ะ เป็นเรื่องส่วนตัวเจาะลึกมาได้เลยค่ะ มันดีนะคะ มันดีสำหรับไพ่แล้วก็แม่หมอด้วยว่ามันจะได้เจาะกระจ่างให้คุณนะคะ แอดไลน์ ID หมวยมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะในคำถามของคุณนะ เพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนหมวย ถือซะว่าคุณนะมาปรึกษาเพื่อนคนหนึ่งเช่นหมวยนะคะ แล้วก็หมวยจะให้คำตอบในกระจ่างในทุกๆเรื่อง คุยกับคุณเป็นเพื่อนได้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเอาข้อมูลไปเผยแพร่มันไม่ใช่วิสัยของ นักพยากรณ์ดูไพ่อยู่แล้วนะคะ แม่หมอเก็บความลับของทุกคนมันไม่สามารถเปิดเผยได้ด้วยถ้าหมวยไปเปิดเผยเรื่องราวของทุกคนส่วนตัวแล้ว มันก็คือวิบากกรรมของหมวยเองที่เหมือนแบบว่าเป็นกรรมติดตัวหมวยด้วยหมวยไม่ทำอยู่แล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเนาะแล้วก็มันไม่ใช่กมลสันดานของหมวยด้วยนะคะ แอดไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ อยากดูเป็นการส่วนตัวดูเจาะลึกเจาะ จริงๆ ในเรื่องส่วนตัว private จริงๆ แอดไลน์ ID มาเลยค่ะ ก็ฝากช่องมูเตทารอตด้วยนะคะ มูเตทารอต by หมวยค่ะ อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ บอกแล้วยอดดูเยอะกว่ายอดติดตาม คนที่มาดูมาส่องนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มา Subscribe หมวยด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ โอเค ถ้า คุณกรกฎน้อยใจสิ่งใดพูดค่ะ พูด พูด อย่าอาย อย่าปากหนัก อย่าเหมือนแบบ อีโก้เยอะไม่ดีนะคะ มันจะทำให้คุณสูญเสีย รักแท้ดูแลไม่ได้นะคะ ไว้ฝากข้อคิดเอาไว้นะคะ รักแท้ดูแลไม่ได้ โชคดีนะคะ คุณกรกฎ บ๊ายบายค่ะ